สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้บ่าวม็อบพามาเที่ยวตลาดนัดโคกระบือนะครับ บ้านเพนียดนะครับ พี่น้อง อยู่ตรงข้ามอบต.เพนียดนะครับอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวพามาเลาะเบิ่งงัวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งนะครับ นี่เบอร์โทรนะครับ เปิดทุกวันเสาร์และวันอังคารนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่ง นี่นะพี่น้องบรรยากาศ อยู่นี่ก็จะเอาไว้เทิงรถนะครับ แล้วก็เบิ่งกันนะพี่น้องเบิ่งกันเทิงรถแล้วก็ตกลงกันนะครับ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายกันเทิงรถเลยนะครับ ต้องเบิ่งดีๆนะพี่น้องเบิ่งดีๆแล้วก็ ประสบการณ์นะครับ ผู้ใดสนใจครีมศูนย์เขางัวนะครับ พี่น้องขวดละ240 บาทนะครับ ยาไล่แมลงนะครับขวดละ200 บาทนะครับ เงินโอนเก็บปลายทาง250 บาทนะครับ ยาถ่ายพยาธิแบบลาดหลังนะครับ พี่น้อง ขวดละ30 มิลลิลิตรนะครับขวดหนึ่ง100 บาทนะครับพี่น้อง ค่าส่ง50 บาทเก็บปลายทางเพิ่ม50 บาทนะครับ ขวดหนึ่งใส่ได้กับน้ำหนัก300 กิโลนะครับ ผู้ใดสนใจติดต่อบ่าวม็อบได้นะครับ ไปเดี๋ยวพาไปเลาะเบิ่งงัวนะครับ ตัวขาวนี่ใช่ไหมครับ 26,500 บาท นี่นะพี่น้อง งัวขาวนะครับ ติดลูกกระทบนะพี่น้อง หูเสมอปากนะครับ งัวกับประมาณ10 กว่าเดือนนะพี่น้อง10ประมาณ13 14 เดือนได้นะครับพี่น้องเป็นงัวสาว ใกล้ผสมนะครับ 26,500 บาทนะครับ ราคาก็ถือว่า ประมาณราคาเนื้อนะพี่น้อง กระดูกแข้งขาก็ถือว่า โอเคนะครับ ตัวใหญ่ล่ะครับพี่ ตัวใหญ่เท่าไหร่ครับ
35,000
35,000นี่ตัวใหญ่นี่35,000นะครับ เป็นงัวลูกกระทบนะพี่น้อง ย่างไปแล้วนะพี่น้องบ่ได้เบอร์โทรซ้ำนะครับบ่เป็นหยังนะครับ พาไปเบิ่งนะพี่น้องแต่ราคาคร่าวๆนะครับ ผู้ใดสนใจก็ค่อยเข้ามาเบิ่งตลาดเพนียดนะครับ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งทางในอีกนะครับ นี่นะครับพี่น้อง งัวแดงนะครับ มาเห็นเจ้าของนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างในอีกนะครับ
50,000จ้ะ
นี่นะพี่น้องว่าแม่ลูกนะครับ ลูกเขาตัวไหนครับ
อันนี้ลูกตัวนี้จ้ะ
อ๋อสองโคม แม่ลูกนะครับพี่น้อง โคมละ50,000นะครับ งัวไทยกากนะพี่น้อง ตัวน้อยนี่ก็เป็นลูก ของแม่เขานะพี่น้อง แม่ตัวนี้นะครับ คู่ละ50,000เป็นงัวน่าจะเป็นงัวลูกแรกนะครับพี่น้องงัวลูกแรกทั้งสองเลยนะครับ ลูกตัวหนึ่งเป็นตัวผู้นะพี่น้องตัวขาวนี่เป็นตัวผู้ ลูกตัวนี้เป็นตัวแม่นะพี่น้อง กระดูกแข้งขาโอเคอยู่นะครับ นี่เป็นว่าลูกแรกเบิดนะพี่น้องทั้งสองตัว แม่มีเบอร์โทรติดต่อไหมครับ
มีจ้า
<laughs> ขอเบอร์หน่อยครับ
086
ครับ
9355
ครับ
031
ครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อ ดาพนอน
อ๋อครับ
ตะฟาร์มพนอนน่ะ
ครับ นี่นะครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็ใครโทรมา สอบถามเอานะครับ ขอบคุณครับ
จ้า
ผมพาไปเลาะเบิ่งอีกนะพี่น้อง ราคาก็ถือว่า ลงอยู่นะครับพี่น้องช่วงนี้นะครับพอซื้ออยู่นะครับ โอ้งัวผู้นะพี่น้อง ของแม่ไหมครับ งัวผู้
ใครก็ไม่รู้นู่นอยู่ข้างหน้าแล้ว
บ่เห็นเจ้าของนะพี่น้อง งัวผู้รุ่นไปช่ำนะพี่น้อง ช่ำ ล่อขุนนะครับช่ำล่ออายุจักหน่อยนะครับ โอ้เละนะครับพี่น้อง เละตุ่มเปะเลย นี่นะครับงัวผู้นะครับพี่น้อง ตัวเท่าไหร่ครับพ่อ ของพ่อไหมครับ อ๋อ ว่าเจ้าของบ่อยู่นะพี่น้อง หรือเพิ่นอาจจะซื้อไปเลี้ยงนะครับ นี่นะครับพี่น้อง งัวผู้หลายนะครับ ตลาดนัดนี่นะครับ อู้เละเลยนะพี่น้องจักสิย่างไปทางไหน ของแม่ไหมครับ ตัวเท่าไหร่ครับ
20,000 กว่าบาทมี10,000 กว่าบาทมี
อ๋อมี20,000กว่าบาทนะครับพี่น้องกับ10,000กว่าบาทนะครับ เป็นตัวผู้นะครับพี่น้องรุ่นยานมนะครับ นี่นะพี่น้องว่ากับประมาณ ปีนะครับกับยานมนะครับ จะ ตัวผู้ราคาก็จะลงแน่นะครับพี่น้องช่วงนี้นะครับ รอ พ่อค้า ต่างประเทศนะพี่น้องเปิดนะครับประเทศเปิดเดี๋ยว พ่อค้า เวียดนามเขามาซื้อกันราคาก็จะขึ้นอีกนะครับ แม่สนใจฝากเบอร์โทรไหมครับ ฝากเบอร์โทรไหมครับ
เคยฝากแล้วโทรมากันจัง
<laughs>
เราซื้อขายตลาดเนาะเราไม่ได้มีที่ลง
ครับ นี่นะครับพี่น้อง ให้เขามาเบิ่งเอานะครับ ไปเดี๋ยวไปเลาะเบิ่งอีกนะครับพี่น้อง อันนี้ก็ผูใส่ใหญ่ขึ้นมาเด้นะครับ ใส่น่าจะประมาณขวบนะครับพี่น้อง อายุขวบได้นะครับเป็นลูกกระทบนะครับ ตัวนี้ก็จะติดหูแดนะครับ นี่นะครับพี่น้อง คนก็ยังบ่ค่อยรู้จักนะครับพี่น้อง ช่องทางจาก YouTube นะครับ แล้วก็บ่ค่อย รู้จักโอกาสนะพี่น้อง เพิ่นก็เลยบ่ค่อยอยาก ออกผ่านกล้องปานใดนะครับพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังนะครับ เบิ่งบรรยากาศไปนะครับ นี่นะครับพี่น้องก็มีงัวผู้นะครับ กับงัวแม่นะครับ
ราคาร้องราคาร้อง
อันนี้ 35,000นะครับนี่
แดงแดงอ่ะ
ตัวนี้นะครับ แดงนะครับ งัวนางนะครับ
ซื้อให้งัวตอนนี้มันถูกซื้อเก็บไว้
งัวนางนะพี่น้อง
เขาร้อง
<laughs>
ราคาร้องราคาร้อง เขาร้อง ต่อได้นิดหน่อย
ครับ ราคาเป็นไงบ้างครับแม่ช่วงนี้
โอ้ยงัวมันถูก
อ๋อวัวถูกเลยใช่ไหมครับ
งัวถูกแต่จะขายไม่ได้
โอ้ถูกก็ไม่ค่อยมีคนซื้ออีก
ไม่ค่อยมีคนซื้อสู้งัวแพงไม่ได้
ครับ
ยังไงหายหน้าหายตาไม่เห็นหน้าเลย
ไปประกอบธุรกิจ
เออ งัวถูก
20,000ไม่ได้เหรอ
งัวถูกนี่หยุดกันหมด
ก่อนเลย
หลบกันหมด
ว่าถูกหลบก่อน
20,000 ได้ไหมล่ะ
ตัวไหนอ่ะ
ว่ากัน
ตัวไหนหัวข้ามตัว
เท่าไหร่นะตัวเหลืองอ่ะ ซื้อมาเท่าไหร่ซื้อมาที่8ไม่ใช่เหรือ
โอ้ยเป็นอย่างนั้นก็ดีสิตายแล้ว
<laughs> นี่นะครับพี่น้องไป
พวกเดียวกันพวกเดียวกัน
เราจะเบิ่งบรรยากาศนะครับพี่น้อง เพราะว่าการให้ความร่วมมือก็บ่ทันคือภาคอีสานเที่ยนะครับ แล้วก็ คนบ่ค่อย เพิ่นบ่ได้ส่งนะพี่น้องบ่ยังเห็นเป็นธุรกิจ บ่เห็นเป็นช่องทางคืออีสานบ้านเรานะครับ อันนี้มีคนโทรมาถามลงไปเพิ่นก็ บ่ค่อยออกนอกพื้นที่นะครับพี่น้องขายแต่อยู่ตลาดนัดนะครับ ก็เลย เบิ่งบรรยากาศนะพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งควายนะครับ <laughs> เท่าไหร่ครับพ่อ
คู่หน้าเนี่ยผมบอกไว้ตัวละ35,000ครับผม
ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ
ตัวละ35,000
แล้วตัวเล็กลูกตัวไหน
ตัวเล็กลูกสุดท้ายครับบอกไว้ 40,000ตัวลูกตัวเมีย
อ๋อ ควายนะครับพี่น้องตัวละ35,000นะครับนี่
มาจากไสเว้าอีสานบ่ชวนเว้าอีสานบ่เพื่อนเด้
โอ้
ชวนเว้าไทยก็เว้าไทย
<laughs> พ่อคนอีสานบ่ครับ
ครับครับ
อยู่ไสครับพ่อ
แต่ก่อนอยู่ชัยภูมิอ่ะ
อ๋อชัยภูมิคือได้มาพี่ครับพ่อ
ผมย้ายบ้านมาอยู่เพชรบูรณ์ตัว
อ๋อย้ายบ้านมาเพชรบูรณ์นะครับ
แต่ก็ลงมาขายอยู่
อ๋อแกมาขายพี่เลย เลี้ยงหลายบ่พ่อควาย
บ่มีควายอยู่7-8ตัวก็ ซื้อไปขายไปส่วนมาก
อ๋ออยู่บ้านผมก็เลี้ยงควายคือกันครับ
อยู่ไสบ้านอยู่ไส
ไอสารคามครับ
อ๋อแต่มาหยังมาเปียกมา
ผมมาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพครับมื้อนี้มาเลาะเบิ่งงัว นะครับ พ่อเคยเบิ่งช่องบ่าวม็อบบ่ครับ
มา
ครับ
บ่ค่อยคุ้นน่ะเบิ่งแต่บักหมูหันกับบักกัน
อ๋อ
ฮ้อยร้อยล้านน่ะ
ครับ บ่ค่อยได้มาถ่ายตลาดครับผม
อันนี้ไม่ควร ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ
ครับ ก็เลยมาถ่าย
มันบ่ไกลเดะจากนี่ไปกรุงเทพเนาะ
แม่นครับ150 160โลครับ นี่นะพี่น้อง35,000ก็ถือว่าพอฟังนะครับ
ส่ำเนื้อล่ะเนื้อก็100 กว่าโล
แม่นครับ สำราคาเนื้อนะพี่น้อง
ขายเนื้อโลด <chuckles>
ควาย2ปีไปพ่อ
สูสีสูสี
ประมาณ2ปีนะพี่น้องเป็นควายสาวท้องไปครับ
บ่ค่อยตัวผู้นั่นตัวผู้
อ๋อตัวนี้ตัวผู้
ตัวนี้ค่อยท้อง
อ๋อตัวนี้ตัวแม่ ตัวนี้ก็35,000นะพี่น้องตัวแม่ท้องแล้ว
ท้องแล้ว
เดี๋ยวผมพาเบิ่งนะครับ ราคาพอฟังนะครับพี่น้อง
ลูกพี่เขาลงมาไม่ได้ด้วยอะไรด้วยไงก็เลยสะดุดไปหน่อย
อันนี้ตัวแม่นะพี่น้อง แม่ลูกนะครับตัวนี้
ขายออกกันเลย
ก็เป็นควายร้อยประมาณ130ฮอดบ่นะพี่น้อง น้อยๆนะครับ แม่ลูกลูกตัวแม่นะพี่น้อง40,000นะครับ อันนี้ตัวผู้นะพี่น้อง35,000ตัวนี้ก็ถือว่าราคาเนื้อนะครับเนี่ย
ต่อรองได้อีกเด้อนั่นน่ะ
โอ้ต่อรองได้อีก
บ่แม่นว่าเอาเด้นี่ราคาห้อง
ครับนี่ตัวลูกเขานะครับตัวแม่ลูกแม่เขาอยู่ข้างหลัง โอ้พอซื้อเลี้ยงนะครับพี่น้อง พ่อมีเบอร์โทรป่ะครับ
มีครับมี
จำได้ป่ะครับ
จำได้
ครับพ่อบอกเลยครับ
085 736 1614
085 736 1614 ซื้อหยังครับพ่อ
พ่อนิพนธ์
พ่อนิพนธ์นะครับผู้ใดอยากได้ควายไปเลี้ยงนะครับพี่น้อง โทรมานะครับ อยู่เพชรบูรณ์ป่ะพ่อ
อยู่อำเภอหนองไผ่
อำเภอหนองไผ่เพชรบูรณ์อ๋อจากนี้ไปก็บ่ไกลนะครับ
เกือบ100 โลคือกัน100 โลคือกัน <chuckles>
<laughs> เกือบ100 โลนะครับ ผู้ใดอยากได้ควายไปเลี้ยงนะพี่น้องผมแนะนำเลยนะครับถือว่าราคาพอเลี้ยงนะพี่น้องราคาบ่แพงเลยนะครับราคาเนื้อเลยนะครับ ส่งบ่พ่อหาบ่ไกล
ถ้าบ่ไกลส่งได้ครับ
บ่ไกลส่งได้
ราคาคุยกันส่งได้
ราคาโทรมาคุยกันนะครับ โอ้ควายถือว่า ส่ำราคาเนื้อนะพี่น้องพอเลี้ยงนะครับ
เพราะช่วงนี้ราคามันบ่สูงเวียดนามเข้ามาบ่ได้
ครับ
แต่ก่อนเวียดนามมามันบ่เหลือรุ่น
รุ่นเนี่ยว่าติครับ
เวียด35,000เฮาฮ้อง37,000ได้ถ้าเวียดนามมา
ครับ อ๋อ รุ่นเนี่ย
เออ เวียดนามขายเวียดนาม35,000ขึ้นทั้งนั้นแต่ว่าตอนนี้เฮาฮ้องแค่35,000
ครับ
เออ
งัวก็เป็นจั่งใดพ่องัวลงบ่ครับช่วงนี้
เวียดนามบ่ งัวก็ลงอยู่คือกันแต่ว่าตัวดีก็ยังยืนๆคือกัน
ตัวดีก็ราคาดีนะครับคันโตส่ำเนื้อส่ำหยังก็ราคาลงแหน่นะครับพี่น้อง
ราคาดียืน ลงแน่ถือว่าลงมาหลาย
ครับ
ช่วงนี้ก็ช่วงต้นๆมาเด็กน้อยเปิดเทอม
ครับ
ผู้ลางคนก็กู้ยืมเงินผู้อื่นไปให้ลูกก่อนต้องเอาของมาขาย
อ๋อ นะครับพี่น้อง
ของเพิ่นพอมันเปิดไป
เอางัวมาขายไปใช้หนี้นะครับ
เออ <chuckles>
ค่าทงค่าเทอม
อืม
ไปนะครับพี่น้องก็ประมาณนี้ล่ะนะครับ เพราะว่า ได้ถ่ายบรรยากาศนะครับพี่น้อง สนใจก็ค่อยเข้ามาเบิ่งเอานะครับพี่น้อง เพราะว่าคน พ่อค้าส่วนมากเพิ่นก็ขายในตลาดนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจ จะลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ